สวัสดีครับ อยู่กับผมฮีงกี้ ลิ้นซิ่งครับ อ้าวหัวหน้าจร๊ย
อยู่กับโจ้ยโมเฮย
<laughs>
สวัสดีพี่ๆน้องๆเช้านี้เจ๊พึ่งจัด
ชาว YouTube
ได้ชุดหนึ่งแล้ว
ฮะ
คนนั้นทุก เนี่ยเฮ้ยเจ๊พึ่งเกือบได้กินลูกมะพร้าว
อะไรที่พูดติดอ่าง
ทำดูอะไร
อะไร
พอยาลูกพี่เดี๋ยวนี้พอทันนี่
ไปนั่งรถมาเด้อ
โอ้ไม่เอาไม่เอาเฮ้ย
พี่ เจ๊พึ่งรอตรงนั้นปั้งดีไม่ตอด
เอากินข้าวบ่ เขาไถไปวะ
ขับรถไฟเลยเอ๊ะไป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 กินข้าว
ที่ไหนแม่ห้าง
เออไปห้างเอง
ไป
กินข้าว
ไปเลย
เอาไปกินด้วยกันนะ
กินมาแล้ว
นี่ไปได้คลิปของนายกรวยพอดี
ไปเลยไปเลย โอ้สามมาหา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาให้มันหักเหมือนสายหลอนนี่
บ้า เจ็บเลยนะ
โอ้โห
เพิ่งทำงานวันแรกครับเป็นเขินๆอายๆครับ
อ๋อนี่อันนี้เขาจ้างให้มาขับรถไถเลยบ่
โทรตามมาเช้า แล้วว่ากำลังจะออกมาหาถ่ายคลิปไปแล้ว
อ๋อ
โทรตามมาเช้านี้ว่าจะเอารถล็อกควยมาวิ่งงานด้วยไม่มีใครขับล็อกควย
แล้วใครขับ
แต่เยย
ตาเย้ยขับบ่ แล้วนี่เราของคนไปไหน
แป้วดินต้องใส่ไปรอกินข้าวแล้วมั้ง ไม่ได้ไปรอกินข้าวเดียวกันไปวะ
ไปเลย
ขากล้องเอาไว้นี่เด้อ
ได้ขับรถไถ60อีกครับพี่น้อง ไรกัด ดันดินให้ดูหน่อยดิดันดินให้ดูหน่อย ดันดินสองกองให้ดูหน่อย ดันให้เสร็จภายใน3 นาที เอา รถไถยังใหญ่อะเอา พังพัง พัง พัง ไม่เหลือเลยเจ้าดิ
ครบยังไงเนี่ย
ยัง
ครบยัง
ยัง สงสัยหิวข้าวแล้วพี่น้อง โอ้เฮ้ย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  โอ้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 แรงเอาไว้เอาไว้เอาไว้ เย็ดนะคะเอาไว้
แกล้งเขาดีนะโดนแกล้งเล่าจนไป เสื้อคลาสสิก
เฮ้ยเฮ้ยหักหักหัก
มาดูเสียกัน สองกองให้จบภายใน3 นาที กี่นาทีแล้วเนี่ย
4 นาทีแล้ว
ตัดอะไรเลย
อะไรครับเนี่ย ให้เราบอกปองให้เราปองปอง เฮ้ยเฮ้ยเต้นเต้น
มีแตนกี่ต้น
ยังไงต้น
ต้นนี้
นี้ก็แล้วก็ต้นอยู่ข่าว
ลูกค้า
โอ้โอ้โอ้แรงแท้ ไปเลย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 เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ มันลังเมียมากเลยมาดันออกมาเนี่ย โอ้ย
เฮ้ยไปเลยไปเลย
น่าเกลียด
ไปเลย
ดันเมียใส่รถน่าเกลียด
ไอ้ ดับโคตรยากเลยว่ะ ดูมาก
ไปเลย
ขากล้องเอาไว้เปก็ได้นะ
เออ เออ
เอากล่องใหญ่
โอ้ เอาครับคลิปนี้ก็
ค่าด้วยกัน
ไปเลย
ฮะ
ไปเลยไปเลย เอ้ยไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นมันตอดมันตอด เฮ้ยไม่เอา ไม่เอามันตอด เฮ้ย วู้ เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ